ผมเพิ่งกลับมาจากไปทำธุระที่ต่างจังหวัดมา ผมก็ได้ต่อรถโดยสารในรถประจำทางมาเรื่อยๆ ตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะ ไปทำธุระงานมาวันนี้ไปทำทั้งวันเลย เพิ่งจะได้กินข้าวเที่ยงข้าวเย็นนี้ก็ยังไม่ได้กินเลย กินแค่นมน้ำและขนมรองท้องไปก่อน อ่ะนี่ไอ้หนุ่มถึงละ นั่งรอรถประจำทางต่อที่ศาลาแห่งนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนนะครับลุงขอบคุณมากๆเลยนะครับระวังตัวด้วยล่ะทีนี้ครับลุงขับรถดีๆครับลุงไปแล้วศาลาแห่งนี้ก็ถือว่ามันก็ใหญ่กว้างอยู่นะเอ้ยแต่เดี๋ยวนะบริเวณด้านหลังนี่ไม่ใช่เมรุเผาศพไหมวะเนี่ยตรงเนี้ยไม่รู้แหละเดี๋ยวหาที่นั่งก่อนนะตอนเนี้ยเอ้ยตรงนี้มีใบกระดาษอะไรวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวงั้นค่อยมาอ่านแล้วกันเอาวางกระเป๋าไว้ตรงนี้ก่อนโอเคแล้วตอนนี้เวลามันกี่โมงแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเวลาเที่ยงคืน27นาทีแล้วนี่หว่าโอเคดังนั้นตอนนี้ไปดูกระดาษดูมันเขียนว่าอะไรกฎการนั่งรอรถโดยสารที่ศาลาริมน้ำแห่งนี้กฎข้อที่ 1 หลังจากที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วเราจะไม่แนะนำให้คุณหาทางออกไปจากที่แห่งนี้เพราะว่าหลังจากนี้มันจะไม่มีทางออกสำหรับคุณอีกแล้ววงเล็บในตอนนี้กฎข้อที่ 2 ในช่วงเวลา3 ทุ่มจะมีคุณปู่ถือของที่เขาขายมาพักที่ศาลาที่คุณอาศัยอยู่เขาจะนั่งอยู่สักพักหนึ่งแล้วถ้าเขาถามอะไรก็ให้คุณตอบเขาเพียงสั้นๆอย่างเดียวอย่าได้ถามหรือชวนแกคุยเด็ดขาดและก่อนที่เขาจะเดินจากไปเขาจะให้ขนมปังแท่งให้คุณรับขนมนั้นเอาไว้เมื่อเขาได้เดินจากไปแล้วให้คุณทิ้งขนมปังนั้นไปเลยกฎข้อที่ 3 คุณต้องสังเกตให้ดีๆแต่คุณต้องสังเกตรถที่คุณจะขึ้นและกลับบ้านด้วยหากคุณพบว่ารถประจำทางคันนั้นเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะให้คุณปฏิเสธเขาไปหรือทำเป็นไม่สนใจเขาก็ได้กฎข้อที่ 4 บริเวณศาลาที่คุณอยู่จะเริ่มมีหมอกหนาลงเรื่อยๆและมีแสงไฟปริศนาสีแดงถ้าคุณลองมองดีๆคุณก็จะเห็นชายร่างใหญ่สีดำแต่คุณจะไม่เห็นหน้าตาของเขาให้คุณซ่อนตัวจากสัมภเวสีขอให้คุณหาที่ซ่อนตัวที่ปลอดภัยที่สุดเพราะศาลาแห่งนี้คือสถานที่เดียวที่คุณจะมีชีวิตรอดอย่าได้ก้าวเท้าออกไปจากบริเวณศาลาโดยเด็ดขาดขอให้คืนนี้คุณโชคดีและเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยโอเคอ่านกฎเข้าใจแล้วเดี๋ยวนะศาลาแห่งนี้ก็มีกฎด้วยเหรอวะเนี่ยตามกฎมันบอกว่าที่นี่เขาเรียกว่าศาลาริมน้ำเหรอวะฝั่งตรงนู้นมันน่าจะเป็นวัดแหละตรงนี้มีเมรุนะศาลานี่ก็มืดซะด้วยเขาน่าจะใส่ไฟลงไปเนาะคนมานั่งรอรถที่นี่เดี๋ยวเดินไปดูบริเวณด้านหน้าก่อนอันนี้ไปทางโคตรเปี่ยวอ่ะไม่มีรถไม่มีอะไรขับผ่านมาเลยเดี๋ยวลองลงไปดูน้ำก่อนซิน้ำไม่ใสวะลงไปล้างรองเท้าล้างตีนก็พอมันเปื้อนดินโอ้ยแค่นี้พอน้ำโคตรเย็นเลยแล้วกลับไปข้างในศาลาเหมือนเดิมดีกว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรตอนนี้รอรถอย่างเดียวคือดังนั้นนั่งเล่นตรงนี้แล้วกันนั่งข้างกระเป๋านี่แหละโอเคดังนั้นหาเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรไปก่อนแล้วกันตอนนี้
อุ้ยเชี่ย
โอ้นั่งเล่นโทรศัพท์ซะเพลินเลยตอนนี้เวลาเที่ยงคืน54นาทีแล้วตอนนี้เฮ้ยเสียงรถขับมาโอ้โหขับซะเร็วเลยนี่หว่าโอ้โหทำไมคันนี้เขารีบจังวะไม่รู้ละเอ้ยแล้วส่วนบริเวณตรงนี้อันนี้กล่องอะไรวะเนี่ยกล่องไม้เป็นกล่องเปล่าๆสี่เหลี่ยมนี่หว่าเปิดไม่ได้ด้วยตรงนั้นเป็นเมรุแล้วตรงนี้เป็นป่าอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็นป่าช้าข้างเมรุอ่ะไม่รู้เหมือนกันโคตรมืดเลยศาลาที่นี่ดังนั้นตอนนี้แปลงกฎข้อต่อไปเอาไว้เลยแล้วกันไหนดูก่อนกฎต่อไปกฎข้อที่ 2 ในช่วงเวลา3 ทุ่มจะมีคุณปู่ถือของที่เขาขายมาพักที่ศาลาที่คุณอาศัยอยู่เขาจะนั่งอยู่สักพักหนึ่งแล้วถ้าเขาถามอะไรก็ให้คุณตอบเขาเพียงสั้นๆอย่างเดียวอย่าได้ถามหรือชวนแกคุยเด็ดขาดและก่อนที่เขาจะเดินจากไปเขาจะให้ขนมปังแท่งให้คุณรับขนมนั้นเอาไว้เมื่อเขาได้เดินจากไปแล้วให้คุณทิ้งขนมปังนั้นไปเลยโอเคกฎข้อที่ 2 นี้เข้าใจละมันจะมีใครมาขายของด้วยเหรอวะมืดขนาดนี้ละตรงนู้นมีสะพานข้ามไปตรงนู้นเหรอวะไม่รู้ว่าเราเดินไปดูก่อนถือว่าเดินเล่นรอรถมาแล้วกันคือเดี๋ยวนะถ้าเกิดจะไปของไม่หายแล้ววะเดี๋ยวงั้นกลับไปเอากระเป๋าดีกว่าไปไปไปเราต้องเอากระเป๋าไปด้วยมันมีของสำคัญโอเคสะพายกระเป๋าให้เรียบร้อยไปเราเดินไปเช็คฝั่งนู้นดูไอ้พวกรถประจำทางนี้มันน่าจะไม่มาละมั้งดูทรงแล้วมันน่าจะตี 4ตี 5นู่นแหละนั่งเล่นยาวเลยทีเนี้ยมาตรงสะพานอ๋อเป็นสะพานไม้เล็กๆนี่หว่ายาวไปถึงนู่นเลยแล้วเสาตรงนี้อ๋อเป็นป้ายข้างทางนี่หว่าไปเดินไปตรงสะพานดูถ้าเรารอรถประจำทางเขาน่าจะมาตี 4ตี 5 แล้วถ้าเป็นรถคันอื่นนี่จะมีไหมวะช่วงหลังเที่ยงคืนเนี่ยไม่รู้ว่ะแล้วลุงขับรถตุ๊กๆก็มาส่งตรงนี้ด้วยมาสุดตรงสะพานมีเสาไฟอะไรหันใส่กันด้วยเนี่ยอ้าวบริเวณทางซ้ายมือมันปิดกั้นนี่หว่าต้องเดินไปทางขวาลองไปดูถ้ามีคนอยู่หรือเจอพระนี่ก็น่าจะได้ถามอยู่นะโอเคเดินเข้ามาบริเวณด้านหลังเอ้ยเดี๋ยวนะเป็นคนยืนอยู่ใช่พระไหมนะเดี๋ยวเดินไปดูก่อนเออว่ะจริงด้วยจริงด้วย เดี๋ยวไหว้ก่อนสวัสดีครับผม
โยมมาจากไหนวะเนี่ย
คือผมว่ากำลังจะกลับบ้านครับผม
อ๋อมารอรถตรงสะพานน่ะเหรอ
อ๋อใช่แล้วครับผมครับหลวงพ่อ
อ๋อหลวงพ่อก็เพิ่งย้ายมาที่นี่เมื่อไม่นานมานี้นี่แหละแต่ว่าหลวงพ่อนั่งเล่นทุกคืนนะก็ไม่ค่อยมีรถประจำทางขับมาเลยนะหลังช่วงเที่ยงคืนเนี่ย
อ้าวไม่มีเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ตอนช่วงเวลาตี 5ตอนหลวงตาใกล้บินไปออกทบาทเนี่ยก็เริ่มจะมาแล้วรถ
อ๋อครับผมขอบคุณมากๆนะครับหลวงพ่อ
ไม่เป็นไร
งั้นผมขอนั่งเล่นเดินเล่นบริเวณแถวๆนี้ได้ไหมครับ
ได้เดี๋ยวหลวงตาจะกลับกุฏิแล้วนะ
ครับผมโอเคหลวงพ่อบอกเราว่าเมื่อกี้รถจะขับมารับอีกทีตอนตี 5โอ้โหไม่เป็นไรเดี๋ยวงั้นเดินเล่นบริเวณแถวๆนี้ไปก่อนด้านในตรงนั้นคืออะไรอ่ะเป็นบ้านเหรอไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองเดินไปตรงเมรุดูก่อนโอ้โหตรงนี้มีโกดด้วยนี่หว่าเป็นอัฐิเนี่ยใส่เดินมาตรงบริเวณตรงเมรุก่อนบริเวณหน้าเมรุเดี๋ยวขอเดินขึ้นไปดูเลยดีกว่าโอ้โหเป็นโรงเลยขออนุญาตนะครับผมโอเคไม่รบกวนดีกว่าไปละลงไปข้างล่างเมรุอุ้ยหลวงพ่อเดินไปแล้วนี่หว่าใช่ไหมเมื่อกี้หลวงพ่อน่าจะเดินไปในกุฏิแล้วแหละบริเวณตรงนี้มีช่องให้เดินเข้าไปข้างในนี่หว่าโอเคเดี๋ยวออกไปนั่งตรงศาลาเหมือนเดิมดีกว่าลมเริ่มแรงว่ะโอ้โหคงได้นั่งตรงศาลายาวๆอ่ะทีเนี้ยดีนะเดินไปไปเจอหลวงพ่อพอดีเลยอู้เริ่มมีลมว่ะลมอย่างเย็นเลยมันอยู่ใกล้แม่น้ำด้วยไปต้องกลับไปนั่งเล่นตรงศาลาเหมือนเดิมนั่นแหละบริเวณด้านข้างนี้ป่าโคตรเยอะเลยว่ะเสาไฟแถวนี้ก็ไม่มีทางโคตรเปลี่ยวอ่ะถึงว่าแต่รถก่อนหน้านี้ขับอย่างเร็วเลยโอเคเดินเข้ามาข้างในเดี๋ยวตอนนี้ก็เอากระเป๋าไปวางไว้ตรงเดิมดีกว่าโอเควางไว้ที่เดิมไม่มีอะไรทันว่าเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปดูก่อนใครมาวะเนี่ย
เดี๋ยวหนุ่มลุงขอมานั่งด้วยเป็นเพื่อนที่นี่เนาะ
เอ้ยเดี๋ยวนะใช่ลุงขายของไหมวะหรือว่าใช่วะตามกฎมันบอกไว้อะไม่รู้ล่ะโอเคเดี๋ยวไปนั่งตรงเดิมดีกว่านั่งฝั่งใครฝั่งมันนี่แหละดีละ
อ้าวนี่หนุ่มมารอรถเพียงแค่คนเดียวเหรอ
เฮ้ย ครับตามกฎมันบอกว่าให้ตอบเพียงแค่สั้นๆแล้วก็ไม่ต้องชวนแกคุย
อ้าวนี่ในช่วงหลังเที่ยงคืนนี้ไม่มีรถคันไหนมาแล้วนะเนี่ย
อ๋อครับ
นั่งสบายๆเลยลุงมานั่งเป็นเพื่อนด้วย
แบตโทรศัพท์ก็เริ่มน้อยแล้วเว้ย
นี่หนุ่มไอ้หนุ่ม
ครับเอ้ยลุงแกเดินมาว่ะ
งั้นลุงก็จะกลับแล้วนะเองนั่งอยู่ที่นี่คนเดียวก็โชคดีล่ะระวังตัวด้วย
ครับผม
นี่ขนมปังนะเผื่อเองหิวเอาไว้ด้วยลุงให้
ครับขอบคุณครับ
งั้นลุงไปแล้วนะเงียบเหงาฮะ
โอเคลุงแกเดินไปละว่ะใช่ตามกฎข้อที่2มันบอกไว้จริงๆด้วยเฮ้ยลุงที่แกขายของแกให้ขนมปังจริงด้วยไม่ใช่ขนมปังอันเล็กๆด้วยนะเนี่ยอันใหญ่เลยนะแต่ตามกฎมันบอกว่าไม่ให้กินนะรู้สึกหิวข้าวเสียดายเลยว่ะมันยังใหม่ๆอยู่เลยนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะได้ยินเสียงเหมือนหมาเลยว่ะมาจากไหนวะเอ้ยเสียงมาจากด้านหน้าว่ะใช่ด้วยหมาใครวะเนี่ยเดี๋ยว นี่ไงพอดีเลยเดี๋ยวลองเอาขนมปังให้มันกินดูอ่ะ โอเคน้องกินว่ะเรียบร้อยน้องคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวกลับเข้าไปนั่งข้างในศาลาเหมือนเดิมดีกว่าขนมปังมันยังใหม่ๆอยู่เลยนะเนี่ยคอแห้งว่ะเดี๋ยวลองจกกระเป๋ามาดูดิมีน้ำอยู่สักขวดหนึ่งมีแต่น้ำหวานอ่ะกินแล้วกัน โอเคดื่มเรียบร้อย <coughs> เป็นน้ำหวานซะด้วยแฮะตอนนี้เวลา 2:07 แล้วนี่หว่าเดี๋ยวดูกฎต่อไปไว้ก่อนมันเขียนว่าอะไรอีกกฎข้อต่อไปกฎข้อที่3คุณต้องสังเกตให้ดีๆแต่คุณต้องสังเกตรถที่คุณจะขึ้นและกลับบ้านด้วยหากคุณพบว่ารถประจำทางคันนั้นเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะให้คุณปฏิเสธเขาไปหรือทำเป็นไม่สนใจเขาก็ได้โอเคเฮ้ยดีว่ะถ้ารถมาก็ดีนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูหมาก่อนมันกินหมดเอ้ยรถมารถกระบะคันสีน้ำเงินอุ้ยจอดว่ะว่าจะมาดูหมาแฮะ
วันนี้พ่อหนุ่ม
ครับผม
มานั่งรอรถเหรอเราอ่ะ
ใช่ครับ
จะไปต่อที่ไหนเหรอเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ยังไงดีวะตามกฎมันบอกไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวมีคนมารับครับผม
ใช่เหรอ
ไปกลับไปตรงข้างในศาลาเหมือนเดิมดีกว่าไป
ไปแล้วพี่พาไปส่งเนี่ย
อ๋อยังจอดไม่ไปอีกอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตามกฎไม่ต้องสนใจเขาแล้วกันเดี๋ยวงั้นไปนั่งตรงเก้าอี้เหมือนเดิมดีกว่านั่งตรงเดิมแอบดูไปแล้วไปแล้วไปแล้วอะไรวะเอ้ยเดี๋ยวนะตามกฎข้อ3ที่เพิ่งอ่านไปเมื่อกี้เลยทำไมมันตรงจังวะเฮ้ยในกระเป๋านี้ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาไว้ด้วยไฟที่นี่ก็ไม่มีเอ้ยเดี๋ยวนะเสียงรถเอารถกระบะอีกแล้วเหรออันนี้คันสีไหนวะสีม่วงดำนี่หว่าครับผม
พี่น้อง จะไปไหนในเราอะมันเอารถหรอโน่นนั้นหรือยัง
อ๋อผมเพิ่งมารอไม่นานครับผมเดี๋ยวก็มีคนมารับครับ
ใช่อ๋อไม่ต้องเกรงใจนะพี่ไปส่งในส่งฟรี
ครับพี่ไม่เป็นไรครับผมโอเคเรากลับไปข้างในเหมือนเดิมดีกว่าอะไรวะเขาก็ไม่ใช่แท็กซี่ด้วยนะทำไมชวนให้ขึ้นรถบ่อยจังวะไปยังโอเคเขาขับไปละขับซะเร็วด้วยดังนั้นตอนนี้ก็โอเคเดี๋ยวอ่านกฎข้อต่อไปเอาไว้เลยแล้วกันว่ามีอะไรต่อไปอีกกฎข้อต่อไปกฎข้อสุดท้ายกฎข้อที่4บริเวณศาลาที่คุณอยู่จะเริ่มมีหมอกหนาลงเรื่อยๆและมีแสงไฟปริศนาสีแดงถ้าคุณลองมองดีๆคุณก็จะเห็นชายร่างใหญ่สีดำแต่คุณจะไม่เห็นหน้าตาของเขาให้คุณซ่อนตัวจากสัมภเวสีขอให้คุณหาที่ซ่อนตัวที่ปลอดภัยที่สุดเพราะศาลาแห่งนี้คือสถานที่เดียวที่คุณจะมีชีวิตรอดอย่าได้ก้าวเท้าออกไปจากบริเวณศาลาโดยเด็ดขาดโอเคโอ้โหกฎข้อที่4อุ้ยมีรถมอเตอร์ไซค์ขับผ่านนู่นนี่หว่าโอ้โหขับไปซะเร็วเลยไปตรงนู้นละเออว่ะถ้าทำตามกฎข้อที่4นี้เราต้องไปแอบตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดินหาที่แอบก่อนมีไหมว่าแถวๆนี้ศาลายิ่งกว้างมันยิ่งใหญ่อยู่ลงตรงน้ำก็ไม่ได้ด้วยน้ำต้องลึกแน่นอนอ่ะถ้าเกิดหลบหลังกล่องนี้ไม่ได้ว่ะมันเล็กเกินไปย้ายเปลี่ยนที่ไปตรงไหนดีวะด้านหลังกล่องนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวถ้าเกิดหลบใต้โต๊ะนี้ได้ไหมวะไม่ได้อีกโต๊ะมันแคบดังนั้นขอเดินไปดูข้างหน้าศาลาก่อนมีอะไรให้แอบไหมหรือว่าจะเป็นด้านใต้ศาลาตรงนี้วะหมาตัวนั้นหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไปยอมเปียกเลยลงน้ำไปกางเกงก็เปียกน้ำโคตรเย็นเลยบริเวณด้านล่างนี้คิดว่ามันน่าจะแอบได้ดีอยู่นะแต่ว่ามันเย็นเกินไปว่ะน้ำตรงเนี้ยดีนะที่ตอนนี้มันยังไม่ลมถ้าเกิดลมอุ๊ยเดี๋ยวนะโอ้โหหมอกควันอะไรเนี่ยเต็มรอบๆบริเวณแถวๆนี้เลยอะไรวะเราเดินขึ้นมาข้างบนน้ำก่อนเอ้ยอะไรตรงป่านั่นนะโอ้โหชัดเจนเลยไปไปไปวิ่ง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 กลับเข้ามาในมันเดินก่อนอะไรวะเมื่อกี้เจอเต็มเลยโอ้โหโคตรหนาวเลยเมื่อกี้มันเห็นเป็นเงาเหมือนคนนะโอ้โหเต็มชัดเจนเลยว่ะโอเคโอเคใจเย็นตอนนี้เดี๋ยวเก็บกระเป๋าก่อนโอเคเก็บมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหลบหลังกล่องก่อนบริเวณด้านหลังนี่มีที่แอบอีกไหมวะเนี่ยเดี๋ยวย้ายไปกล่องเล็กๆด้านหลังก่อนแล้วกันค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปกางเกงโคตรเปียกเลยแหละตอนนี้หมอกควันอะไรไม่รู้เนี่ยขึ้นเต็มหมดเลยย้ายมาหลบที่หลังกล่องโอเคคิดว่านั่งอย่างนี้มันคงไม่เนียนว่าต้องนอนลงไปดีนะที่พื้นไม้นี่มันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะเดี๋ยวย้ายมุมหันหน้ามาทางนี้ดีกว่าโอเคดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูก่อนตอนนี้เวลาเท่าไหร่ละตอนนี้เวลา 3:29 นาทีแล้วนี่หว่าหมอกอะไรมันมาลงเยอะจังวะที่นี่เดี๋ยวหาเรื่องโทรศัพท์เล่นข้ามเวลาไปก่อนนะตอนนี้โอ้นอนเล่นไปนอนเล่นมาลมเริ่มเย็นว่ะบริเวณด้านหน้ายังมีอีกไหมวะเดี๋ยวลุกขึ้นดูก่อนเหมือนจะไม่เห็นแล้วแฮะก็นั่งเล่นไปนานแล้วนะหมอกยังอยู่โอ้โหอะไรสีแดงไปไปวิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนไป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 อยู่ตรงศาลาไม่ได้แล้วไปไปลงน้ำเลยโอ้น้ำโคตรเย็นเลยไปไปนั่งแอบเข้าไปข้างในเลยไปให้มันเปียกแค่กางเกงก็พออย่าให้มันเปียกเสื้อด้านในนี้ไม่รู้จะไปแอบที่ไหนดีแล้วตอนเนี้ยแต่อยู่ตรงซอกแถวบันไดก็ได้วะเดี๋ยวเอาของวางดูวางลงไปไหนวะโอ้โหของมันจมเลยนี่หว่าเดี๋ยวหยิบไว้คืนของที่พกมาใช้อะไรไม่ได้เลยว่ะโอ้โหแล้วหมอกควันมันยังไม่หายแล้วว่านานขนาดนี้แล้วอะไรวะคงแอบที่นี่นานต่อไปไม่ได้วะมันจะเป็นตะคริวแต่ก็อย่าให้โทรศัพท์โดนน้ำแล้วกันอุ้ยโคตรเย็นเลยอุ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยเดี๋ยวนะไอแสงสีแดงๆมันมาอีกแล้วว่ะ มันคือแสงอะไรวะเฮ้ยโอ้โหไม่อยู่ละมันลงน้ำได้ด้วยเหรอวะไปไปขึ้นไปบนศาลาเหมือนเดิมดีกว่าโอเคอุ้ยโคตรเย็นเลยน้ำเนี่ยข้างบนนี้ลมก็แรงโอ้โหโคตรหนาวเลยเดี๋ยวมายืนก่อนอู้หนาวเราจะแอบที่ไหนต่อดีวะเนี่ยเดี๋ยวหลบตรงหลังกล่องที่มีกระดาษก่อนมันไม่ใช่แค่แสงสีแดงสีเดียวดิมันมีเงาอะไรจากป่าที่เหมือนคนด้วยแล้วตอนนี้มันกี่โมงแล้ววะตอนนี้ตี 3:39 นาทีแล้วนี่หว่าอุ้ยทั้งเย็นทั้งเปียกเลยตอนเนี้ยโอเคเหมือนทุกอย่างจะเงียบแฮะเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหมันสีแดงไหมแล้วไปไปหลบตรงหลังกล่องเล็กๆนี่ก่อนโอเคอุ้ยวิ่งไม่ได้หนาวเอ้าไอแสงแดงมันหายไปไหนแล้ววะเดี๋ยวงั้นนอนลงตรงนี้นี่แหละโอ้โหทำไมพื้นไม้มันเริ่มเย็นวะตอนนี้โอเคดังนั้นลุกขึ้นก่อนเดี๋ยวลองเอากระเป๋ามาวางไว้บนไม้โอเคกระเป๋ามันน่าจะช่วยกันได้อยู่มั้งเดี๋ยวกลับลงไปนอนลงไปที่เดิมดีนะที่เป็นเสื้อแขนยาวเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนมุมหันหน้าไปส่องตรงกล่องดีกว่าเดี๋ยวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นด่วนแบตก็ยิ่งน้อยอีกตอนนี้เหลือ 20% โอ้หนาวเย็นจนน้ำมูกไหลเลยดังนั้นก็นั่งเลื่อนโทรศัพท์เล่นแล้วก็ดูอะไรแถวๆนี้ไปก่อน เฮ้ยไม่ได้นอนทั้งคืนเลยโคตรหนาวยิ่งอยู่ใกล้แม่น้ำเราเก็บกระเป๋าก่อนเมื่อคืนนี้ลมอย่างแรงเอ้ยมีรถมาด้วยนี่หว่าตอนเช้านี้ก็ยิ่งหนาวอีกเย็นมือเย็นเท้าไปหมดว่ะกางเกงตอนนี้ก็เริ่มแห้งละตอนเช้านี้เริ่มมีรถขับผ่านไปผ่านมาบ่อยอุ้ยตรงนั้นใช่พระที่เราได้พูดคุยเมื่อคืนไหมวะไม่รู้ว่าเดินมาองค์เดียวด้วยน่าจะบิณฑบาตมั้งโอเคเดี๋ยวไปยืนรอหน้าสะอุ้ยเดี๋ยวนะมีรถมาพอดีเลยนี่หว่า
เนี่ยไอ้หนอม
ครับผม
อันนี้ใช่มารอรถได้ไหมเนี่ย
อ๋อใช่แล้วครับผม
นี่ขึ้นมากับลุงเลยก็ได้นะเดี๋ยวลุงพาไปส่ง
ยังไงดีวะตามกฎก็ไม่เกี่ยวหรอกมั้งมันเช้าแล้ว
เฮ้ยหนุ่ม
อ๋อครับผม
วันนี้เองจะไปกับลุงด้วยไหมล่ะรถมันจะมาอีกรอบตอน8 โมง 9 โมงเนี่ยนะหรือว่าเองจะนั่งรอรถตอน9 โมงล่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปกับลุงเลยก็ได้ครับ
โอเคมาขึ้นรถเลยเดี๋ยวไปส่งในตลาด
อ๋อครับผมโอเคขึ้นรถลุงครับลุงขับผ่านมาที่นี่บ่อยไหมครับ
โอ้ยผ่านประจำแต่ตอนเช้าน่ะ
แล้วลุงเคยเห็นแสงไฟอะไรในตอนกลางคืนสีแดงๆที่นี่ไหมอ่ะ
ฮะเอ็งเห็นเหรอ
เป็นยังไงกันบ้าง เมื่อผมต้องมานั่งรอรถที่ศาลาริมน้ำในตอนกลางคืน ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ วิธีสมัคร YouTube Membership เพื่อรับสิทธิพิเศษ และสนับสนุนช่อง OverTD กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง OverTD แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิก คลิกแตะเพื่อสมัครทำตามข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชำระเงิน วิธีการชำระเงิน สามารถชำระเงินได้หลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นเครดิต เดบิต เรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือ Shopee Pay True Money Wallet PayPal และเครดิตใน Google ท่านผู้ชมสามารถดูสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมสมัครสมาชิก หลังจากท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมสามารถดูเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกได้เท่านั้น คลิปเบื้องหลังกฎแปลกๆก็มีนะ แล้วก็สติกเกอร์สำหรับการคอมเมนต์โคตรเท่ อย่าลืมเข้ามาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ
Yes!